เพื่อนๆคนไหนที่บ้านยังติดเหล็กดัดอยู่บ้างครับ มีคำถามครับว่าบ้านเดี่ยวเดี๋ยวนี้จำเป็นต้องติดเหล็กดัดไหมใช้กล้องวงจรปิดแทนได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้พี่ชวนคุยครับสำหรับเรื่องของการติดเหล็กดัดนี่เป็นหนึ่งคำถามที่ได้รับบ่อยมากนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ตอบเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์แตกต่างไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่บ้านยังติดเหล็กดัดอยู่นะครับหรือว่าไม่ได้ติดเพราะอะไรคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไปก็ได้นะครับถ้าให้ตอบแบบตรงคำถามนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหล็กดัดกับตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยหน้าที่มันไม่เหมือนกันครับเหล็กดัดเนี่ยคือการป้องกันให้คนเข้ามาถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของกล้องวงจรปิดเนี่ยคือมีคนจะมาขโมยเข้ามาเนี่ยกล้องเนี่ยจะจับภาพเอาไว้ได้คราวนี้ถ้ามาถามว่าจำเป็นหรือเปล่าที่บ้านจะต้องติดเหล็กดัดก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของบ้านที่เราอยู่มากกว่าครับถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในบริเวณเปลี่ยวๆมีบ้านเราอยู่หลังเดียวนะครับไม่มีเพื่อนบ้านแล้วก็ในช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะไม่มีคนอยู่อันนี้อาจจะจำเป็นต้องติดแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในชุมชนนะครับหรือว่าอยู่ในหมู่บ้านที่มีเพื่อนบ้านนะครับมีความปลอดภัยมากพอในระดับหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้กล้องวงจรปิดแทนก็ได้ครับเพราะว่าความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของเหล็กดัดนะครับการที่กว่าเขาจะตัดเข้ามานะครับหรือว่าจะเข้ามาในบ้านเราได้มันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรครับกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยคงน่าจะยากแต่สำหรับในส่วนของกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของขโมยอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหาจริงๆติดไว้ก็ดีนะครับเราจะได้ส่องดูบ้านเราได้ในช่วงกลางวันครับว่ามีใครไปใครมาหรือเปล่าอันนี้สำหรับเรื่องทั่วๆไปเลยนะครับ